ใครเงินหมดต้นเดือน ขอเสียงอสม อสส กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็แพทย์ประจำตำบลหน่อยนะ ข่าวดีมาแล้วธกสเขาเปิดสินเชื่อใหม่แจกตังแบบสุภาพ ไม่ได้ให้เปล่านะ แต่ให้ยืมแบบใจดีสุดๆ กู้ได้100,000 บาท กู้ได้สูงสุด 100,000 บาท ดอกเบี้ยเบาเหมือนขนนก วันนี้สรุปให้ 5 นาทีจบ ว่าใครกู้ได้ กู้ยังไง และมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ชื่อโปรแกรมเขาก็คือสินเชื่อเงินด่วน10หมื่นคือฟังแล้วเหมือนเลขมงคล แต่จริงๆก็คือเงินด่วนกู้ได้สูงสุด 100,000 บาท ใครได้ไม่ใช่ทุกคนเดินเข้าธกสมาแล้ว แล้วจะบอกว่ากู้100,000 บาทธกสจะถามกลับเลยนะ คุณเป็นอสมหรืออสสไหม ถ้าใช่โอเค คุณได้ไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็กลับบ้านไปกินมาม่าก่อนนะ จุดเด่นก็คือกู้ได้สูงสุด 100,000 บาท ดอกเบี้ยเบาๆ แค่ 0.5 ต่อเดือน หรือ 6%ต่อปี ผ่อนยาวสูงสุด 4 ปี แล้วก็ไม่ต้องเอาที่ดิน บ้าน รถ ไปจำนอง หรือเอาคนไปค้ำ ใครเริ่มตื่นเต้น ลองมาดูว่าเข้าข่ายไหม 1. ต้องเป็นอสม หรืออสส ตัวจริงเสียงจริง 2. รับเงินค่าป่วยการผ่านบัญชีธกส ถ้ายังรับอยู่เป็นเงินสด รีบเปิดบัญชีด่วน 3. ต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป และไม่เกิน 75 ปี 4. หาคนค้ำ2คน ที่ต้องเป็นอสม หรืออสส ด้วยนะ ไม่ใช่ลูกเขยข้างบ้าน 5. ต้องเคยใช้สินเชื่อกึ่งแสน แล้วก็ผ่อนดี2งวดล่าสุด แปลว่าเคยกู้ แล้วก็จ่ายตรงเวลานั่นแหละ 6. ยอดรวมกู้ทุกโครงการต้องไม่เกิน 100,000 บาท 7. ต้องเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจอสม แบบว่าถ้าเราตายเขาจะเอาเงินไปเคลียร์หนี้ให้นั่นเอง และ 8 ยินยอมให้ธนาคารหักบัญชีอัตโนมัติ ไม่ต้องวิ่งไปจ่ายเองให้มันเหนื่อย แปลรวมๆก็คือ ใครที่ขยันช่วยชุมชนจ่ายหนี้ดี มีเพื่อนที่ไว้ใจได้มาค้ำอันนี้ก็ผ่านฉลุยเลย ยังไม่จบนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นอสมหรืออสส แต่คุณเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หรือแพทย์ประจำตำบลธกสก็มีอีกรายการหนึ่งนะ ชื่อเท่ๆว่าสินเชื่อคนเก่ง ฟังแล้วเหมือนได้เกรด4ตลอดนั่นแหละ คือกู้ได้สูงสุด 100,000 บาทเช่นเดียวกัน ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.77% ต่อเดือน หรือ 9.25% ต่อปี ผ่อนสูงสุด 60 งวด งวดหนึ่งก็ประมาณ 2,200 บาท ใช้คนค้ำ2คนเหมือนกัน ข้อควรจำก็คือ คุณเป็นคนเก่งได้ ต้องมีตำแหน่งจริง ไม่ใช่แค่เก่งแค่ในหมู่บ้านนะ ซึ่งข้อดีก็คือ ดอกเบี้ยถูกเหมือนใจดีผิดปกติ ไม่ต้องใช้ทรัพย์สินค้ำประกัน ช่วยลดการกู้นอกระบบแบบดอกโหด แล้วก็ให้เฉพาะคนที่เสียสละเพื่อชุมชนเท่านั้น ส่วนข้อเสียเนี่ยคนทั่วไปก็อาจจะอดนะ ไม่ใช่ใครๆก็กู้ได้ แล้วก็ต้องมีเพื่อนดีๆมาค้ำให้ด้วยนะ คนค้ำดีมีชัยไปกว่าครึ่ง และสุดท้ายเอกสารต้องครบ ไม่งั้นโดนปัดตกเหมือนกัน ถ้าคุณคือคนทำดีเพื่อชุมชน วันนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รับเงินคืนบ้าง สนใจก็รีบเช็คสิทธิ์ที่ธกสสาขาใกล้บ้าน หรือโทรไปสอบถามให้ชัวร์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แท็กเพื่อนอสมอสสมาดูด้วยนะ